ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าภาพโดยรวมแล้วนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ดวงชะตาของท่านมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีการงานการเงินที่ดี มีความรักที่ดี มีการเรียนการศึกษาที่ดีนะคะ และมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของชีวิต มีความผันผวนในชีวิตเนี่ย ดีขึ้นมาในทุกๆด้านทุกๆเรื่องนะคะ โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของโชคลาภการเงินการทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพหรือว่าอะไรนะคะ ถือว่า มีเกณฑ์ที่ว่าจะคลายตัวนะคะไปในทางที่ดีที่สุด โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของเงินเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมรับทรัพย์นะคะ หรือว่ารับเงินนะคะ หรือว่ารับโชครับลาภได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดคอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ต้องการมีโชคมีลาภนะคะ ให้ภาวนาพระคาถาเงินล้าน หรือคาถาโชคลาภต่างๆนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานดีๆนะคะ เพราะว่าในเรื่องของโชคลาภค่อนข้างจะโดดเด่นค่ะ ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ การเสริมดวงนะคะก็คือ ให้ทำนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของวิหารทานนะคะ ธรรมทานแล้วก็สังฆทานเป็นหลักนะคะ ก็จะทำให้นะคะดวงชะตาของท่านที่ดีขึ้นอยู่แล้วเนี่ยดียิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะ พี่จิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ